สวัสดีค่ะครัวบุญมามื้อนี้เด้อจ้าสิมาเฮ็ดเมนู ก้อยหอยเชอรี่หรือว่าลาบหอยเชอรี่นะจ้าก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องกันแล้วนะจ้า หอมเปรย์ไว้ก่อน ได้แล้ว แล้วก็มีผักชีอีกนะจ้าผักชีก็หอมเปรย์คือกัน ยังมีติดหอมเปรย์มาอีกแค่หน่อย กับต้นหอม แล้วก็หัวหอมนะจ้า เมนูนี้นะจ้าแม่ครัวก็ไปรถกับเขาวมาอีกแล้ว ผัวรถกับเขาวไปหาหอยเชอรี่มาขาย <laughs> ไปซอยอุดหนุนเพิ่นมาอีกแล้วจ้าเพิ่นก็ลวกมาแล้วล่ะเพิ่นก็ลวกเป็นโตมาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็สิมาลวกอีกเทียนึงนะจ้า เขาก็สิมาลวกอีกเทียนึง แล้วก็สิมาเตรียมมะนาวไว้กันจ้า ก้อยหอยเชอรี่ หรือว่าลาบหอยเชอรี่เนี่ยจ้า ความส้มเอาแต่เฮามัก อยากส้มหลายก็ใส่หลายจ้ะ เม็ดออกก่อนเนาะยามเขาบีบมันสิบ่ได้ ต่อมาแล้วจ้ะเอาพระเอกของเฮาเลยจ้ะมาหั่น หอยเชอรี่มัน อันใดหน่อยเฮาก็สิหั่นครึ่งนึงนะจ้ะ อันใดใหญ่เฮาก็สิหั่น หลายจักหน่อย หั่นแล้วเอาไปลวกอีกเที่ยนึงจ้ะ โอ้หัวนี่มันจ้ะหัวใหญ่ครับบ่ หัวใหญ่ขนาดเลย เพิ่นก็ลวกสุกมาแล้วล่ะจ้ะ แต่ซั่นเฮาไปลวกอีกเฮาต้องน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นให้มัน กรอบ ยามไปกินจั่งสิบ่เหนียวจ้ะ เมนูนี้เด้อกินกับน้ำเก๊กฮวยเด้อ <laughs> แต่แม่ครัวบ่กินเด้น้ำเก๊กฮวยก็ดี บ่แม่นเป็นคนดีหรอกจ้ะแต่กินบ่ได้ <laughs> เป็นความดัน แต่บ่ค่อยได้กินบ่กินเลยล่ะ วันหยุดเด้อเสาร์อาทิตย์ไผบ่มีเมนูคิดหยังบ่ออก เฮ็ดอันนี้เด้อ แกล้มกับน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยเนาะ แซ่บๆเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราหั่นแล้วเราก็สิไปลวกเลยจ้า จ้าตั้งน้ำให้เดือดเราก็เอาหอยลงไปลวกเลยจ้า เอาเทลงไปแล้วปิดแก๊สเลยจ้า ปิดแก๊สแล้ว เพราะว่าเราสิบ่เอาแบบมันสุกอยู่แล้วเราสิบ่เอาสุกแบบนี้นะจ้า แล้วเราก็สิมา นอกกับน้ำเย็นนี่จ้ะน้ำเราใส่น้ำแข็งไว้ เราเอาหอยขึ้นมานอกเลยจ้ะกับน้ำเย็น เอาหอยมานอกกับน้ำเย็นเลยจ้า เดี๋ยวเราเอาไปนอกน้ำเย็นแล้วเราปล่อยให้สะเด็ดน้ำแล้วจ้าแล้วเราก็สิเอาไป ก้อยจ้าทุกคนเราก็ได้หอยเชอรี่มาแล้วจ้าที่เราไปลวกมาสูตรแม่ครัวแล้วจ้าใส่น้ำปลาร้าสุกลงไป ใส่พริกป่นลงไปจ้า ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลนิดนึงนะจ้าสูตรแม่ครัว ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็บีบบักนาวจ้า บีบนาว นาวที่เฮาหั่นไว้ละจ้ะ บีบนาวลงไป เสร็จแล้วจ้าเฮาก็โรยต้นหอม ลงไป โรยผักชีลงไป โรย ต้นหอมผักชีลงไปจ้า เสร็จแล้วจ้าเฮาก็คน ให้เข้ากัน หอมหอมจ้าหอมกับขั่วพริกแม่ครัวกับขั่วเองนะจ้า พริกแม่ครัวกับขั่วเองเด้อ เฮาก็สิได้ก้อยหอยเชอรี่ แซ่บๆ แซ่บๆเลยจ้า ก้อยหอยเชอรี่ หรือลาบหอยเชอรี่ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวไปกินกันเลยนะจ้า แล้วลาบหอยเชอรี่เฮาเลยจ้า แซ่บๆจากครัวบุญมาเดี๋ยวสิมี EP 2นะจ้า EP นี่สิพากันกินให้เบิ่งนะจ้าว่าก้อยหอยลาบหอยของเฮาแซ่บขนาดใด คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าต่อ EP 2นะจ้าสวัสดีจ้า ลาไปด้วย ภาพก้อยหอยแซ่บๆของเฮาด้วยจ้า